สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะครับเรามาแกะกล่องนะครับ แล้วก็ ดูนะครับว่าเครื่องเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เราเจอกล่องหนึ่งขึ้นมานะครับ ว่าไม่รู้ว่าเครื่อง ทำไมมาแปลกๆนะครับ กล่องแปลกๆนะ แต่เราไม่รู้ว่าข้างในนี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เลย กล่องนี้เลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่งมาจาก dealer ประจำนะครับคุณจูดี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตานะครับ ข้างในมันคือเครื่องอะไรกันแน่ ตึ๊บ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  ข้างๆเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขียนว่าเซิร์ฟเวอร์ แต่ข้างในคือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เครื่อง อะไรเอ่ยนะครับ ไม่มีโลโก้บอกด้วย <laughs> ไม่มีโลโก้บอกด้วย เราจะโดนแกงหรือเปล่าเนี่ย นะครับ แต่สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะ นะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะ แต่ว่าไม่มีโลโก้บอก เดี๋ยวเราแกะดูดีกว่านะครับ ว่ามันคือเครื่องอะไรกันแน่ นะ ปึ๊บก่อนอื่นนะครับ เราเปิดด้านล่าง นี่ ผมขอ แหงนกล้องก่อนนะครับ ก็เป็นเครื่อง เพื่อนๆว่าเครื่องอะไรนะครับ ว่าผม Jay BitcoinMiner จะโดนแกงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆว่าเครื่องอะไร ครับก็เวลาแกะนะครับ แกะน็อตด้านหลังนะทั้งหมด4ตัวนะครับ จะมีน็อตด้านหลังอยู่4ตัว ปกตินะเครื่องนี้นะ มันก็จะไม่มีนะครับ แบบส่งมาไม่มีโลโก้นะครับ แต่เจอแล้วครับ เครื่องไม่มีโลโก้นะครับ เดี๋ยวเราแกะสายแพร่ออกก่อนนะครับ ที่จะเอาการ์ดออกมานะครับ จริงๆ แกะออกมานะครับ เราก็มาดูการ์ดกันว่าเป็นการ์ดรุ่นอะไร แตน สภาพก็ใหม่นะครับ ใหม่อยู่นะ ด้านหลังนะครับก็ ค่อนข้างก็ยังใหม่นะครับ เป็น L3 Plus Pro นะครับ ตัวนี้เป็น L3 Plus Pro นะครับ ผมเคยมีบอร์ด L3 อยู่ อันนี้เป็นบอร์ด L3 ของมือสองนะครับ มันจะต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก็รุ่นนี้เป็น L3 Plus ธรรมดานะครับ แต่อันนี้ L3 Plus Pro ต่างกันไหม อะไรต่างกันบ้างไหมเอ่ย ก็ไม่ต่างนะครับ เท่าที่สังเกตแล้ว เหมือนกันเกือบทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่ อ๋อ มี ตรงนี้นะครับ ภาคจ่ายไฟเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ ภาคจ่ายไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น มีตัวของ น่าจะเป็น MOSFET เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET ตัวเล็กๆนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น MOSFET ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็เรียกว่าเหมือนกันเกือบหมดนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ ก็ ตัวนี้บอร์ด L3 Plus Pro แล้วมันผลิตเมื่อไหร่เอ่ย เราดูได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตัว L3 Plus Pro ยังไม่มี วันที่ผลิตชัดเจนนะครับ แต่ว่าตัวเวอร์ชันบอร์ดเนี่ย อัปเกรดจากตัว 1.2 นะฮะ มาเป็น 1.6 นะครับ แต่ Bitmain ยังไม่ทำโลโก้แปะเลยนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็ต้องลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวรันดูทีหนึ่ง นะครับ ว่า แรงแค่ไหน ก็โอเค ใส่กลับเข้าไปก่อน ด้วยตามองด้วยตาเนี่ยก็คือต่างแค่ตรงนั้นนะ ก็คือ ต่างแค่เป็นโมเดล L3 Plus Pro นะครับ แล้วก็ ลายวงจรก็ คล้ายๆกันนะครับ ใหม่เหมือนกัน นะครับ ต่างกันแค่ตรงภาคจ่ายไฟ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ตัวภาคจ่ายไฟด้านบนเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ ตรงวงจร ด้านบนเดิมเหมือนกันเป็นตัว booster 14 โวลต์นะครับตัวนี้ ครับ โอเค เดี๋ยวไว้มาลองรีวิว run ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วจะ มาบอกอีกทีนึงว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ตัวนี้ ก็เป็น Card L3+ pro นะครับ แต่เรามาดูว่า การ์ดอื่นเป็นไงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ใหม่มาเหมือนกันเป็น L3+ pro เหมือนกัน มีบอร์ด 1.6 เหมือนกันนะครับ สงสัยเราต้องแปะสติกเกอร์เองนะ L3+ pro นะครับ อันนี้ก็ บอร์ดไม่บอกอะไรเลยนะครับ มีแค่รุ่นตรงนี้นะครับ เพื่อว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ อันนี้มีเลข 2124 นี้มีความหมายไหม น่าจะไม่ใช่ อ๋อครับ ประมาณนี้ สงสัยจะรีบผลิตมากนะครับ ยังไม่ได้ติดอะไรเลย เดี๋ยว test ดูก็รู้ครับว่าโดนแกงหรือไม่แกงนะครับ Homeminer ก็สั่งของมาก็จะมีบ้างนะครับ ที่เจอโดนแกงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอแกะกล่องนะครับ L3+ Pro ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซูมเข้ามาทำไม <laughs> นะครับ นี่ครับ L3+ Pro ของเรา ไม่มีโลโก้อะไรเลยนะครับ หน้าตานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ Jay BitcoinMiner Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ